สวัสดีครับพี่น้องประชาชนนะครับทั่วๆไปนะครับได้ทราบนะครับคือวันนี้อยากจะมาพูดเรื่องประเด็นนะครับที่มีการพูดถึงกันเยอะแยะนะครับคือกรณีที่ คุณอดีตนายกทักษิณนะครับมาขึ้นเวทีนะครับ หาเสียงนะครับที่จังหวัดเชียงรายนะครับเรื่องเกี่ยวกับการจะทำมีการลดค่าไฟนะครับให้เหลือ3บาท70 ตังค์นะครับนะซึ่งประเด็นเนี้ยมีหลายๆคนมีถกเถียงวิพากษ์วิจารณ์กันว่าจะทำได้หรือนะครับ หรือว่าคุณทักษิณใช้สิทธิ์อะไรมาพูดตรงนั้นนะครับนะก็คือประเด็นเนี่ยหลายๆคนมองว่ามีนักร้องอาจจะไปจ้องร้องที่เอาผิดคุณทักษิณนะครับนะเพราะว่าไม่ควรพูดเวทีนั้นเพราะมันเป็นเรื่องของการหาเสียงระดับประเทศถูกไหมครับนะซึ่งมันไม่ใช่อำนาจหน้าที่ของ ผู้สมัครนะครับผู้สมัครหรืออำนาจหน้าที่ของอบจ.นะครับนะประเด็นเนี้ยผมก็อยากจะมาแนะนำว่าอย่างนี้นะครับอยากฝากไปถึงท่านคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับนะในจังหวัดนะครับจังหวัดเชียงรายนะครับนะคือท่านเห็นแล้วนะครับว่ามันมีหลักฐานเป็นประจักษ์ชัดเจนนะครับว่า คุณทักษิณนะครับนะพูดเรื่อง3บาท70 ตังค์ถูกไหมครับเนี่ยเพราะว่ามันออกคลิปไปทั่วประเทศนะครับนะซึ่งตรงนี้นะครับไม่ใช่อำนาจหน้าที่ของอบจ.นะครับนะก็เลยต้องถามว่าท่านในฐานะที่เป็นคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับท่านเห็นแล้วนะครับนะท่านคิดว่ามันมีความผิดหรือถูกนะครับแต่ผมยืนยันว่ามันผิดแน่นอนครับทำไมที่ผมรู้ว่ามันผิดเพราะว่าคนที่จะทำค่าไฟฟ้านะครับจาก4บาทกว่าๆเนี่ยเหลือ3บาท70 ตังค์นะครับมันไม่ใช่อำนาจหน้าที่ของอบจ.แน่นอนนะครับแล้วก็ทางนายกอบจ.นะครับก็คงไม่มีนโยบายที่จะไปลด3บาท70 ตังค์นะครับแน่นอนนะครับนะทีนี้ปัญหามันอยู่ที่ว่าคนที่ผู้สมัครนายกอบจ.นะครับท่านอนุญาตให้ผู้ช่วยหาเสียงนะครับคือคุณทักษิณชินวัตรนะครับไปหาเสียงที่ไม่ใช่นโยบายได้อย่างไรนะมันเข้าข่ายการหาเสียงนะครับหลอกลวงพี่น้องประชาชนนะครับนะเป็นการจูงใจให้ไปเลือกทั้งที่ไม่ใช่นโยบายนะครับก็ฝากกตต.นะครับท่านเองนะครับไม่ต้องให้ใครไปแจ้งเพราะมันรู้เห็นเป็นประจักษ์ถูกไหมครับออกคลิปทั่วโลกทั่วโลกเลยนะครับไม่ใช่แค่ประเทศไทยอย่างเดียวนะครับว่าคุณทักษิณนะครับไปปราศัยซึ่งอำนาจหน้าที่ของผู้ช่วยหาเสียงนะครับจะต้องช่วยหาเสียงให้กับผู้สมัครในนโยบายหรือในสิ่งที่ผู้สมัครมีนโยบายที่จะทำนะครับให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ในอบจ.นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับนะตรงนี้นะครับมี2ประเด็นหนึ่งนะครับคือกตต.นะครับท่านต้องแจ้งเอาผิดกับผู้สมัครทันทีนะครับนะเพราะว่าอนุญาตให้ผู้ช่วยหาเสียงนะครับไปหาเสียงในสิ่งที่ไม่ใช่นโยบายที่ตัวเองกำหนดนะครับในข้อที่1ข้อที่2นะครับผมอยากเชิญชวนนะครับให้คู่แข่งขันนะครับนายกอบจ.ที่เชียงรายนะครับท่านต้องไปร้องนะครับไปร้องเรียนว่านายกนะครับอบจ.เชียงรายพรรคเพื่อไทยถูกไหมครับนะหาเสียงบิดเบือนหาเสียงหลอกลวงนะครับนะเพราะว่า อนุญาตให้ผู้ช่วยหาเสียงนะครับ ขึ้นเวทีไปหาเสียงที่ไม่ใช่นโยบายและเป็นสิ่งที่ไม่ใช่หน้าที่ของอบจนะครับนะก็อยากฝากนะครับ ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะทั้ง ผู้ลงสมัครนายกอบจคู่แข่งขันนะครับและก็ กกตนะครับนะตอนนี้ไม่ต้องมีใคร ไปร้องเรียนท่านนะครับเพราะว่าหลักฐานมันเป็นประจักษ์ท่านรู้อยู่แล้วท่านเห็นอยู่แล้วนะครับนะท่านจะต้องยื่นนะครับเอาผิดนะครับกับผู้สมัครนายกอบจเชียงรายพรรคเพื่อไทยนะครับ